Door open.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแบรนด์ Chooze Digital Door Lock นะคะ จะมานำเสนอกลอนดิจิตอลรุ่นใหม่ของ 2021 ค่ะ รุ่นนี้นะคะพิเศษก็คือจะมีตาแมวพร้อมจอในบ้านนะคะ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะคะ ก็จะมีครบจบในตัวเดียวค่ะ ใช้งานได้ 4 ระบบหลักค่ะ สแกนนิ้ว รหัสการ์ด กุญแจค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีตาแมวเพิ่มมาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา test กันนะคะ ว่าใช้งานแบบไหนได้บ้างค่ะ
B Black ค่ะ Rose Gold ค่ะ 2 รุ่นนะคะ โอเค ใช้งานได้ทั้งหมด 4 ระบบด้วยกันค่ะ สแกนนิ้ว รหัสการ์ดกุญแจค่ะ และมีตาแมวพร้อมกล้องในตัวนะคะ โอเค สแกนนิ้วค่ะ
Door open.
รหัสค่ะ
Door open.
คีย์การ์ดค่ะ
Door open.
สังเกตกลอนนะคะ กลอนจะออกมาล็อกอัตโนมัติค่ะ และกุญแจค่ะ กุญแจเป็น Emergency นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถไขได้ช่องนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ พร้อมช่องเสียบ USB นะคะ กรณีฉุกเฉิน ลูกค้าสามารถใช้กุญแจก็ได้ หรือว่าสาย USB ก็ได้นะคะ กรณีที่ถ่านหมดค่ะ เครื่องนะคะ มีกริ่งในตัวค่ะ และมีตาแมวนะคะ สังเกตว่าหากมีคนกดกริ่งนะคะ ด้านหลังนะคะ จอจะเปิดอัตโนมัติค่ะ ให้ลูกค้าดูได้ว่าใครอยู่หน้าเครื่องนะคะ ก็คือสามารถดูได้เลย โดยที่ไม่ต้องเดินออกนอกบ้านนะคะ กลอนล็อกค่ะ จะเป็นกลอนล็อกมาตรฐาน 5 ชั้นค่ะ เดือยแรกล็อกอัตโนมัติทันทีนะคะ อีก 3 เดือยเราสามารถล็อก manual ได้ค่ะ หรือว่าล็อกเป็นระบบกดก็ได้นะคะ หรือว่าเดือยสุดท้ายค่ะ จะเป็นเดือย deadlock นะคะ หมุนด้านล็อกอยู่ด้านในบ้าน คนข้างนอกเข้าไม่ได้ทุกกรณีค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าไม่มีแรงหมุนนะคะ ก็สามารถกดตรงนี้ได้ค่ะ กดปิดนะคะ
Door closed.
ในเมนูนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะ ให้มันพูดนะคะ ลูกค้าสามารถปิดเสียงได้ค่ะ เช็ควันเวลา
นี่นะคะตัว auto ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นตัว automatic ค่ะ มี2สีด้วยกันเป็น rose gold กับดำนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Chooze นะคะ ตัวนี้พิเศษตรงมีกล้องตาแมวในตัวนะคะ แล้วก็เป็นแบบ automatic ไม่ต้องโยกมือจับนะคะ มีกริ่งในตัวค่ะ กดกริ่งนะคะ ด้านหลังสามารถ คนในบ้านนะคะ สามารถเห็นได้เลยนะคะ ว่าใครอยู่นอกบ้านแบบนี้ค่ะ ด้านในสามารถเปิดปิดได้นะคะ เปิดปิดกลอนได้เองนะคะ เป็น ระบบกดนะคะ หรือว่าจะเป็นล็อกมือใช้มือเป็นแมนนวลก็ได้ค่ะ แล้วก็มีเดดล็อกในตัวด้วยนะคะ ฟังก์ชันครบครันกลอนล็อก 5 ชั้น มี deadlock ในตัวเป็นสแตนเลส 304 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ จุดเด่นของเขานะคะ อยู่ที่วัสดุเลยนะคะ วัสดุแน่นหนามากๆนะคะ เป็น อัลลอยนะคะ มียางรองนะคะ กันฝนได้ด้วยค่ะ